สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แอปป้อครับ
แอดไอซ์ค่ะ
แอดพัทครับ
แอดจอมนะครับ
เย่ วันนี้เราสี่คนมาทำอะไรกันคะ
ปาร์ตี้กันเย
เย้
้
อืม
จับมือจับมือด้วย
ปาร์ตี้เรามีงบเท่าไหร่เนี่ย
BeeTalk ให้มาคนละยี่สิบบาท เยอะไหม
อืม
เยอะไหม
เยอะ
เยอะ
เยอะเห
ตรงไหน
บ้า
รอ
วะ
บอคอแตกยี่สิบบาท
นี่
อิ่มไหม
เอานะเขาเลี้ยงนะของฟรีนะ
อิ่มอยู่นะเอ อแต
เออ่
ที่พิเศษสุดรู้กันยัง เขาเอาของที่พวกเราซื้อทุกอย่างเนี่ย มารวมกันในชามนี้ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบังคับให้กินเลยเหรอให้กินรวมกันอย่างเงี้ยนะ
ตาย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 
ถูก
อืม
เอา BeeTalk บอกมันธรรมดาเกินไปปาร์ตี้อย่างเงี้ย
เฮ้ยพี่เขาทำกับเราอย่างเงี้ย
ท้องเสีย โยเกิร์ตธรรมดาก็ท้องเสียแล้ว
เออดูดิผสมนม
ก็เป็นไงอ่ะ
อ่างั้นก่อนงั้นก่อนเราทำใจนะเรามาแนะนำก่อนเดี๋ยวใครซื้ออะไรบ้าง
เออ โอ้ทำใจยาวเลย อ่ะเริ่มเลยพี่
อ่ะของตัวเองก่อนแล้วกันจอซื้อป๊อกกี้มาป๊อกกี้รสช็อกโกแลตแพงนะยี่สิบบาท
อืมไฮ ไฮโซ
ไฮ
ด้วย
ไฮโซ
โซ
ดูเลย
ของผมกุ๊กกิสนี่เลยแล้วก็ซอยห้าบาทแล้วก็ลูกอมอะไรก็ไม่รู้อ่ะเห็นโฆษณาเขากินกันอ่ะไอ้อ่ะ
พูดไม่ลงเห็นสองอย่างแล้ว ไม่อยากจะคิดว่ารวมกันยังไง ไอซื้อนี่ทาโร่อยากหุ่นดีไง
อืม
ก็คิดว่ากินคนเดียว ก็ซื้อมาทาโร่
หุ่นดี
เงี้ยท้องโล่งเลย
แล้วก็นี่อยากขาว ก็คิดว่ากินคนเดียวเหมือนกันแต่ก็ดีใจนะเผื่อแผ่เพราะทุกคนก็ดูแลดูดำๆเนอะก็ซื้อนี้มา
อืม เนาะ
เฮ้ยอย่างนี้เหรอ
ของป้อเป็นโยเกิร์ตแล้วก็เป็นเนยสดของช็อกกี้
อืม
นี่กะจะมาพอกหน้าเนี่ยตอนแรกอะ
โอ้โห
ใช่เหรอ
เป็นคนรักสวยรักงาม
เย
ไม่ไม่หน้าเขาใสมากเลยนะใสไสยศาสตร์
้ เออใส่หัวไป
โอ้โหแน่นอนจริง
เออ โอเค
มา
พร้อมกันยังทำใจก่อน
ทำใจ
อ่ะ ฉีกเลยมา
ทิ้งเลย
ใครจะเริ่มใส่อะไรก่อนน่ะ เอาโยเกิร์ตก่อนไหม
อืม
โยเกิร์ตมาละเลงก่อน
เราเฮ้ยเอาจริงเราไม่มีประสบการณ์ในการกินอย่างนี้ไง
โยเกิร์ตมันต้องโปะทีหลังสิ
เออ
เราอยากได้โยเกิร์ตก่อนนะ
โอเค
อันนี้นี่งอแงว่ะเฮ้ย
ให้โยเกิร์ตก่อนโอ้โห
โอเค โอเค
เฮ้ยพุ่งเลย
เริ่มจากโยเกิร์ตนะคะ
อ่ะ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  อ่ะลุยเลยจ้า
คะแน
เสร็จเอ
น
แทนเทด้วย
นี่นี่นี่เขาดูเขาดูเลย
อ่ะยกเลยเออ
อ่า น่ากินไหม
เออ
น่ากินไหม
อืม
น่ากินหรอกอืมโห
หอมเลย
พร้อมแล้วมา
เสร็จเรียบร้อย
มาชิมฝีมือกันทุกคน นี่ฝีมือแอดไอซ์เลยนะ
ฝีมือ แอด
ให้กินก่อน
กินก่อน
เออ
เรียงตามความหล่อไง
อ่
อ่า
อ่ะได้
า
พรุ่งนี้กินหมดเลย
เออ
อ่า
จริงป่ะจริงป่ะจริงป่ะ
ให้เลย
เออ
ไหนไหนก่อนก่อนกินเราอธิบายสิว่า
เอออธิบายหน่อย
เออ
มันเหมือนอะไร
รู้สึกไง
อะไรก็ไม่รู้อย่าง
โอ้หายากเอา
แล้วคิดว่าคิดว่ารสชาติอ่ะมันจะคล้ายๆกับอะไร
นมกับโยเกิร์ตน่าจะสัดส่วนใหญ่
อืมมีเหตุผลมีเหตุผล
เออ
หล่อแบบนี้เดี๋ยวคนสวยตักให้
โอ้โห
โอ้นี่อันนี้เริ่มเหนียว เสียงน้องก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเลยนะ
ป้อนให้
ความกรอบมันนะ
อ่ะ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 
อ่ะป้อนให้มาอ่ะ
ดูนะดู อย่าอย่าอย่า
ถุงบ่ เฮ้ย
ถูกปะ
เอาก็
เราทำไม่คาย
ไอ้ไง ไอ้ว่าจะบอกเขารู้สึกอะไรก่อนไหม
เฮ้ย รู้สึกอร่อย
เหมือนกินอ้วก
เอาละเอาละ
ขนลุกเลย
อ่าทาโร่เลยทาโร่เลยทาโร่เลย
เอ้ยเจอลูกอมแล้ว
เฮ้ยนี่ไงเจอเม็ดแล้ว
เอาเฮียแล้ว
เอ้ย อย่าเพิ่งทานโลกก่อนอ๋อ
อ๋ออุ้ยโยนใส่มือ เออน่ารักที่สุดเอาแล้วแล้วแล้วเออ
เฮ้ยมันก็กินได้
อ๋อกินได้
โอเคโอเค
มันก็ไม่ให้น่าเกลียดอะไรขนาดนั้น
อ่า
ก็อยากให้ลองดู
อ่าโอเค
อืม
แอดจองกันได้มา
มามามา มา
อืม
ป้อนให้ไหมเดี๋ยวคุณสวยป้อนให้
พอพอแม่ที่เคารพ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห อร่อยใช่ปะ
มันก็กินได้พี่กลืนลงไป
เหมือนเกิดใหม่ในแวดวงของอาหารเลยอ่ะ
อืมอร่อยใช่ไหมฝีมือหนูอร่อยไหม หนึ่งสองสาม
ไม่ตอบ
ที่รักค่ะสับหน่อยเนาะ
ตาย
มีสาบด้วยอืม
เฮ้ยไม่ใช่หมูสับอยากกินไง
แอดพัทอ่ะเขาซื้ออันนี้มา
อ่า
เอออ่า
อ่าซื้อลูกอมนี้มา
อืมดูเยอะเว้ย ดูเยอะเลย
ใจเย็นดิ
เอามาเอาให้
อืม
เออ
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
เป็นไง เป็นไงชี้ชื่อหน่อยค่ะชี้ชื่อหน่อยค่ะ เป็นไง
โอ้ย
อุ้ย
ไม่ได้เอาเช็ดนี่นะเช็ดน้ำตาก่อน
แกนะ
ค่ะ
เดี๋ยว
สามคนก็ได้กินหมด
เดี๋ยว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 
ยัง
แล้ว
ยัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมอ่ะ
เหลือไอซ์
แอดไออย่าดิ้นได้ปะ
กิน
ไม่ไม่ไม่คือแบบ
มีคอลลาเจน
ตัก
มีคอลลาเจน
คอเจน
นี่อุ้ยตักเองได้
เนี่ยอ่ะ
น้ำต้องเยอะๆทาน
อ่า เอาน้ำ
โอ้พอ
อย่างเงี้ยที่ดูนะ
กิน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 
ได้ กินก็แบบ
กินกิน
แป๊บนึงนะ ขอ support ของก่อน
อะไร
ดูสิลิปมันตีโอ้จะอ้วกอ่ะ
เร็ว
กินเลย
อะไร
กินเร็ว
เร็วเร็ว
ดูดิผู้ชมดูดิ มีปิดจมูกเลยว่ะ
อืม
เออลงลง
เอาเอา
ไม่จะอ้วกเว้ย
มันกินได้
เออ
เอา
อะไรเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
เอา อันนี้เรื่องจริงเหรอเนี่ย
เอาเอาเอาเราเราพักรอเราพักรอไอ้ไอ้ก่อนนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวกลับมา สักครู่เดียว
เย่
กลับมาครั้งนะครับสวัสดีครับ
มาแล้วแอดไอสบายตัวเลยสิคอลลาเจนนี่พุ่งพล่าน
เออ
รู้สึกความขาวเปล่งปลั่งเลยปะ
คือแบบจุกอกจะอ้วก
กินอีก
อืมถ้าคนที่เขาแบบไม่กินนมอยู่แล้วอ่ะ
เอาไอไม่กินนมอยู่แล้ว
เออไอไม่กินนมอยู่แล้วมันอ้วกแมวอ่ะ
กินอีกปะ
ไม่เอาแล้วนะ
ไม่อะพอวางเถอะ
อ้าวอ่ะแล้วถ้า
พอพอ
ถ้ายุทธเขาขอมาอีกอ่ะ
ก็ได้จัดให
อ่า
เอ้อ
เออ
อ่ะดี
โอ้เอาเป็นว่าคลิปนี้ถ้า user คนไหนอยากให้เรา กินอะไรในของในเซเว่นลองเสนอเสนอลงมาใต้คลิปนี้ได้เลยย่า
อ่าตรงนี้ เขาต้องต้องบอกกันว่าไม่เกินยี่สิบบาทนะอ่า
ถูกต้องและต้องเป็นของในเซเว่นเท่านั้น
เออเดี๋ยวเราจะมาทำอย่างนี้ให้กินคลิปหน้า
อ๋อโอเค
เจอกัน
แต่ครั้งหน้าอาจจะมีเซอร์ไพรส์ว่าอาจจะมีแขกรับเชิญมาชิม
อ่ะ
คนให้ตังค์อะมาชิม
เออ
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 ไอ้คน
ถูกต้องโอเคค่ะจบคลิปแค่นี้นะคะ
ให้ตังค์เอามากิน
อย่าลืมไปคอมเมนต์ข้างล่างนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย